That the Buddha visited all. นี่คือขบวนเทียนจากวัดทุ่งศรีเมืองนะคะ เป็นขบวนเทียนแกะสลักขนาดใหญ่นะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางวัดทุ่งศรีเมืองนะครับซึ่งทางสร้างเทียนนะครับก็คือ สร้างวิเชียรท่าดีนะครับพร้อมกับลูกชายของเพิ่นนะครับท่าน วิสรุตท่าดีตลอดจนทีมงานนะครับได้เข้าไปสร้างสรรค์ เฮ็ดสร้างแปลงขึ้นมานะครับรวมหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะบางคนจนคิดว่าเอ๊ะนะครับตอนที่ผมไปเฮ็ดรายการ ช่วงวางวันศุกร์ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นตะแล้วท่านบ่น้อนะครับเนาะ เพิ่นกับเบิ่งกะแย่งนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะครับแกะสลักขนาดใหญ่ใส่ ชื่อตอนว่า ปราบพญามารนะครับองค์สัดส่วนต่างๆในความยาว จากต้นนะครับฮอดท้าย รวมแล้วสิบเกือบยี่สิบเมตรนะครับเกือบยี่สิบเมตร ส่วนสูงนี่ก็ประมาณห้าเมตรนะครับส่วนสูงประมาณห้าเมตรซึ่ง ล่องเบิงล่องแง่งเบิงนะครับสำหรับต้นเทียนต้นนี้ก็น่าจะอยู่ในขอบเขตที่ สวยงามนะครับเป็นอันดับต้นๆของงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับซึ่ง ทาง สร้างนะครับสร้างเซียนเองนะครับก็เพิ่นกระเบิงแง่งอยู่หลายๆวัดนะครับก็ทุกๆปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะวัดธงนะครับเพิ่นก็ให้ความสำคัญใส่งบประมาณในการก่อสร้าง หลวงหลายพ่ายมากคือกันนะครับเทียบกับการ เงินรางวัลแล้วนี่ บ่คุ้มนะครับว่าแต่ว่าสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดนะครับคือการร่วมแรงร่วมใจการเสียสละผู้ละเล็กละน้อยของบรรดาพุทธศาสนิกชนตลอดจนห่างล้านหุ้นส่วนจำกัดต่างๆนะครับซึ่งเพิ่นมาเบิ่งมาแย่งในการสืบสร้างสืบสานนะครับหลายแสนนะครับหลายแสนร่วมแล้วเป็นหลักล้าน นะครับนอกหลักล้านในการสร้างสรรค์ต้นเทียนต้นนี้ขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับถากว่าเฮาล่องเบิงนะครับตอนฐานของต้นเทียนนะครับของวัดทุ่งศรีเมืองในเฮาก็สิได้ฮู้ว่าเป็นทรงกลมขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับสูงสองเมตรนะครับเฉพาะต้นเทียน นะครับนอกส่วนยอดของต้นเทียนก็สูงประมาณเก้าสิบเซน แกะสลักเป็นยอดบัว บัวคว่ำนะครับบัวน้ำเต้าบัวหงายอีกสามชั้นนะครับ สลับกันนะครับอันหมายถึงพระไตรปิฎก แสดงถึงคัมภีร์รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระสุตตปิฎกและก็พระอภิธรรมปิฎก ที่หล่อหลอมจิตใจให้แสงสว่างนำทางชีวิตแก่ชาวอุบลให้เจริญรุ่งเรือง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมายาวนานกว่าสองร้อยสามสิบเอ็ดปีมาแล้วนะครับเนาะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นแนวคิดนะครับแวดล้อมไปด้วยสามเทพกินรีนะครับสามเทพกินรีอยู่สามตน ซึ่งหมายถึงโมหะความ ลุ่มหลง นะครับของผู้หลงและความ ลังเลสงสัยนะครับพร้อมด้วยพญา สนะอาพญาคชนาคา นะครับมีหัวเป็นสร้างมีโตเป็นนาค เรื่องเล่าบนลำต้นเทียนประกอบด้วยเรื่องเล่าของพระพุทธเจ้าประทานพรแด่พระอินทร์นะครับเนาะ ซึ่งท้าว สหับบดีนะครับพระองค์นะครับกาได้เข้าเฝ้าเมื่อหูว่าพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็ทูลอาราธนาให้พระองค์แสดง พระธรรมโปรดเวไนยสัตว์อีกต่อไปนะครับเนาะอันนี้ก็คือเรื่องเล่าของ ต้นเทียนในตอนที่ใส่ชื่อว่าปราบพญามาร
ค่ะถัดจากขบวนเทียนของวัดทุ่งศรีเมืองนะคะ เป็นขบวนเทียนโบราณขนาดเล็กค่ะจากวัดโพตากนะคะ ชื่อผลงานคือสุวรรณหงส์ถวายเทียนนะคะ งบประมาณในการจัดสร้าง สามหมื่น บาทค่ะ โดยได้แรงบันดาลใจจากผลงานนะคะ ด้านหน้าส่วนหน้านะคะ เป็นรูปเรือสุวรรณหงส์และพญานาคนะคะ ในส่วนกลางทำเป็นต้นเทียนที่เอาธงไทยมามัดรวมกันรองด้วยฐานที่เป็นเกวียน ในส่วนท้ายจะเป็นพระพุทธเหล็ก กนกค่ะ